มาพี่น้องมากินข้าวเช้าพี่น้อง แจ่วปลาแดกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตำถั่ว ลวกผักพี่น้อง มีดอกแคมี ผักไข่ มีหมากดอกแคพี่น้อง ผักอีหุ่มพี่น้องผักมะลุมมะลุมพี่น้องเอ้ย ดอกแคหมากมันลวกอ่อนแซ่บแซ่บพี่น้อง แล้วก็ต้มไก่ <laughs> ต้มไก่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ผักแก้มกับสลัดคือเก่าอะไรหอมป้อมพี่น้อง กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกอีกแล้ว ดอกแคพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ผักสลัดกับกบพอดีพี่น้อง พอดีแซ่บเลย กินกับตำถั่ว มักถั่วข่อยหมากเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้กิน ตำจะสี่หาหมากตำลายก็กินบ่เบิด <laughs> ผักอีหุ่มผักมะลุมมาเลยพี่น้อง ยอดอ่อนมันเขาก็ไปลวก แซ่บ ต้มไก่เป็นโจ้พี่น้อง ผักมะลุมยอดอ่อนโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้อง เผ็ดแจ่วเผ็ด พี่น้องนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่มาทำข่อยกินน้ำข่อยพี่น้อง แซ่บเลย หมากแค่หมากอ่อนนั่นพี่น้องไปลวก อันนี้ยอดหมากใส่พี่น้องยอดหมากใส่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ขมเลยหยังเลยพี่น้องอีพอดีแซ่บพอดีแซ่บหิมะพี่น้องหิมะ ผักหอมป้อม แซ่บหลาย กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง สุดยอดดอกแค แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อ พอได้คลิปลงพี่น้อง <laughs> ขอบใจเด้อที่รับชม ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง